สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้ผมก็ได้นำพระหลวงปู่ศุขมาให้ชมนะครับ เป็นพิมพ์ประภามณฑลนะครับ ข้างรัศมีนะครับ เป็นเนื้อโลหะนะครับ เดี๋ยวเรามาดูเป็นภาพรวมกันไปนะครับว่า ลักษณะเป็นยังไงนะครับ วันนี้ก็เอามาให้ดูนะฮะเนี่ยมีอยู่2องค์นะครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูลักษณะเป็นขนาดก่อนนะครับ ว่าขนาด ขององค์ประมาณเท่าไหร่นะครับ เดี๋ยวดูนะครับผมจะวัดให้ดูนะครับ เห็นไหมครับ อยู่ที่ประมาณ1เซน3มิลนะครับ นะฮะ ส่วน นี่นะครับ ประมาณ2เซน1มิลนะครับ เห็นไหมฮะ เนี่ยองค์นี้ประมาณ2เซน1มิลก็เท่ากันนะครับเป็นทรงพิมพ์ที่เท่ากันนะฮะ1เดี๋ยวผมจะให้ดูนะครับว่า พิมพ์ทรงลักษณะภาพรวมเป็นยังไงนะครับ นี่ครับหน้านี่ฮะจะเป็นประภามณฑลก็จะเป็นนี่ฮะลักษณะนี้นะครับ ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นแบบเส้นๆนะครับเพื่อนๆเป็นแบบเส้นกลมๆเล็กๆนะครับ ส่วนฝั่งนี้ก็จะเป็นแบบ สั้นๆนะฮะเป็นแบนๆนะครับ ดูหน้านะฮะทำส่วนหน้าพระพักตร์ท่านไว้นะครับ เนี่ยครับลักษณะเป็นแบบนี้นะครับนี่ สังเกตก็จะสะบัดมาทางด้าน เนี่ยฮะฝั่งนี้นิดนึงครับ นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับเพื่อนๆคิดว่าเพื่อนๆคงจะ ทราบกันหมดแล้วล่ะในสังคติก็ลักษณะเป็นแบบนี้ ผมจะไม่ค่อยอยากชี้ตำหนิพวกให้ดูภาพรวมดีกว่าครับ ดูพระให้ดูรวมๆดูเนื้อดู พิมพ์ทรงอะครับให้ลักษณะเป็นยังไงนะครับ ในแขนก็จะทิ้งดิ่งลงมาตรงนี้ตรงศอกตรงนี้มันจะขยักหน่อยตรงเนี้ย จะนูนๆขึ้นมาหน่อยตรงช่วงนี้ครับ นะครับ ลักษณะของ ประภามณฑลนะครับ เห็นไหมฮะ ขอบนี่ก็จะเป็นแบบตั้งๆนะครับเพื่อนๆ อันนี้เป็นพิมพ์ A นะครับ เห็นไหมครับ ตั้งๆ เดี๋ยวเราจะลองดูนะครับว่า ส่วนด้านข้างนี่ก็จะเป็นแบบ บางทีก็จะมีตะไบเก็บมีอะไรเงี้ยครับ ด้านหลัง มีตะรอยตะไบมีรอยจานนะฮะ เห็นไหมครับกลมๆ เราดูกันไปนะครับ เดี๋ยวผมจะลองขยายให้ดูนะ นี่ครับ หน้าท่านเนี่ยเป็นลักษณะแบบนี้นะครับเพื่อนๆ เนี่ยวงแขน นี่ครับเป็นเห็นไหมฮะหน้าตาแล้วเป็นอย่างเงี้ยจำหน้าไว้นะฮะเป็นอย่างนี้ เป็นพระเขาเรียกเป็นพระอะไรนะกดเป็น หยอดพิมพ์นะครับตัดแบบว่าเป็น นี่ฮะดูคมๆนะครับเพื่อนๆเห็นไหมฮะผมได้ให้ดูแสง ดูแบบคมๆดู ลึกๆเงี้ยครับ พระเป็น handmade ครับมันไม่เหมือนกันทุกองค์นะครับเพื่อนๆจำไว้เลยนะครับอย่าไปเชื่ออะไรง่ายๆนะครับว่า เดี๋ยวดูด้านหลัง นี่ฮะมีรอยตะไบเป็นรอยอะไรแบบรอย หลังบางทีก็เอาครีมจับเอาไว้ถูตะไบอะไรมันก็อีกแบบนึงนะครับเพื่อนๆ เนี่ยดู จริงก็ไม่ค่อยมีอะไรครับมันก็ดูภาพรวมดูอะไรพวกนี้ครับดูมีสนิมมีธรรมชาติมีอะไรพวกนี้ครับ ความคมมันเป็นพระโบราณครับพระเก่ามากเลยครับก็คงไม่ได้คมเหมือนพระใหม่นะครับ คงจะแบบ นี่ฮะดูลักษณะของโลหะดูอะไรพวกนี้ครับ องค์นี้ผมก็เคยลองเอาไปลองนะครับเอาไปตรวจเช็คมาแล้วนะครับว่าตรวจเช็คกับกล้อง มาแล้วนะครับกล้อง 1,600 นะครับกล้องตรวจมวลสารตรวจอะไรพวกนี้ครับ ตรวจไว้ก็ไม่เสียหายครับรู้ไว้หลายๆทาง นะครับ เล่นไปแบบหลายๆหลายๆรูปแบบหลายๆทางก็ไม่ได้เสียหายอะไรนะครับ เป็นความรู้ครับนะครับเนี่ยดู เผื่อเราไปเจอว่าลักษณะเนื้อหาเป็นแบบนี้ จะได้เนี่ยครับ บางองค์ก็หน้าตาก็ไม่ชัดไม่ติดแล้วใช้เยอะใช้น้อยแล้วแต่ครับ นี่ครับองค์นี้ถือว่ายังคมชัดอยู่นะครับ นี่ฮะ เชื่อเซียนมากก็เจ็บมากครับผมบอกให้แค่นี้ครับ วันหนึ่งความจริงมันก็จะปรากฏขึ้นมาเองครับไม่ต้องกลัวครับพวกนี้ เนี่ยลักษณะอย่างเงี้ย ถ้าเก๊ทำแบบนี้ได้ก็เราก็เล่นยากแล้วครับอย่างนี้ นะครับเราก็จะลำบากแล้วล่ะถ้าเก๊มันทำแบบ เป็นแบบเนื้อหาแบบนี้ได้ผมว่าก็ อันตรายน่ากลัวครับ แต่ผมก็ไม่ได้บอกว่าองค์นี้แท้หรือเก๊นะครับให้เราร่วมกันพิจารณากันเองนะครับ นี่ครับพิมพ์ เหมือนกันใช่ไหมครับ เนี่ยดูคมๆไว้ครับเพื่อนๆเนี่ยพวกเนี้ยเนี่ย เส้น เนี่ยฮะ บางเซียนอาจจะดูเป็นอาจจะบอกว่าเราผิดพิมพ์ก็ได้ครับบางทีเนี่ยดูหน้าบางทีเหมือนของเขาเปรียบเลย เขาก็ยังว่าของเราผิดพิมพ์นะครับก็ไม่ต้องไป ซีเรียสอะไรนะครับเราก็เก็บของเราไว้ เนี่ยฮะ ทุกอย่างทุกตำหนิเหมือนกันหมดนะครับ3เส้นนะครับประภามณฑลตรงนี้ทิ้งดิ่งนะครับตรงนี้ตรงส่วนตรงนี้มันจะขยักมันจะนูนขึ้นมาตรงนี้ครับตรงนี้ ข้อแขนตรงนี้ นะครับจริงๆมันจะมีติ่งตรงนี้เม็ดด้วยซ้ำตรงแถวๆนี้เป็นหลุมเล็กๆไม่อยากชี้ตำหนิให้ครับจริงผมก็รู้แหละแต่ว่า มันไม่จำเป็นครับต้องไปชี้ทุก อย่างดูพระดูภาพรวมดู ผิวพรรณดูอะไรพวกนี้ดีกว่าครับ เล่นพระมัวแต่เป็นห่วงแต่ตำหนิผมว่าไม่มันหรอกครับ เขาก็จะเป็นอย่างเงี้ยมันไม่ดีเราดูของเราอย่างนี้ดีกว่า นี่ครับมันเหมือนไม่เหมือนกันหรอกครับเห็นไหมฮะ ด้านหลังก็เป็นตะไบอย่างเงี้ย เนี่ยเป็นอย่างเงี้ย เนี่ยมีก็จะมีแบบ มันจะมีเหมือนเป็นยันกลมๆอะไรม้วนโลกเทาะม้วนโลกอะไรพวกนี้ฮะ องค์ก็จะมีรอยตะไบอยู่ ข้างบนข้างล่างแล้วแต่ เนี่ย มันก็อยู่ข้างล่างตะไบ นี่ครับดูกันไปนะครับ ดูหน้าท่านนะฮะเป็นทรงนะครับ ผมก็เห็นพวกเซียนเขาเอามาลงกับทรงอย่างเงี้ยแหละครับ เอาไปให้เขาดูเขาอาจจะตีแล้วไม่ใช่ก็ได้ก็ ช่างเขาครับ เหมือนกันครับผมดูได้ดูเป็นครับ เนี่ย เนื้อหาอย่างเงี้ยครับมีสนิมธรรมชาติขึ้นมาอย่างเงี้ย นะครับเนี่ยดูโลหะเลยครับ ถ้าเป็นเก๊ได้นี่ก็จะพวกเราลำบากแล้วล่ะครับ โอเคนะครับวันนี้ก็เอาประมาณนี้นะครับเพื่อนๆนะฮะดูกันไปนะฮะนี่ หลวงปู่ศุขนะครับ เนื้อสองเนื้อก็จะไม่เหมือนกันนะครับเพื่อนๆ นะครับวันนี้เอามาให้ดูสักสององค์นะครับ โอเคนะครับเพื่อนๆวันนี้ก็ แค่นี้นะครับขอบคุณมากนะครับขอให้เพื่อนมีความสุขภาพแข็งแรงนะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ